สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช่องจรัญพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เลือกได้รับชมกันในราคา150 บาทนะคะ2องค์200 บาทจัดส่งฟรีมีปลายทางนะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 58 ของน้องแล้ว ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อน้องนะคะ โทร 0800864147 นะคะ หรือจะแอดไลน์มาก็ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 เลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 1 นะ รายการที่ 1 นะคะ นี่เป็นหลวงพ่อสุดนะคะ หลวงพ่อสุดรายการที่ 1 นะพี่นะ ปี 20 นะคะ นี่นะคะด้านหลังนะ นี่นะคะ150 บาทค่ะ รายการที่ 1 นะ ต่อไปรายการที่ 2 รายการที่ 2 จะเป็นครูบาศรีวิชัยนะคะ รายการที่ 2 นะครูบาศรีวิชัยนะ150 บาท นี่นะ นี่นะคะพี่นะรายการที่ 2 นะคะ150 บาทนะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะคะพี่นะ150 บาทนะคะ ปิดคู่200นะพี่นะจะส่งฟรีมีปลายทางนะคะ รูปภาพไม่ชัดแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 3 นะคะ150 บาท ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 จะเป็นหลวงพ่อแดงนะคะ หลวงพ่อแดงรายการที่ 4 นะคะ150 บาทนะ นี่ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 4 นะคะ150 บาทนะคะ นี่นะ ต่อไปรายการที่ 5 รายการที่ 5 จะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ นี่นะคะ150 บาท นี่นะคะ รายการที่ 5 นะ150 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 6 รายการที่ 6 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นี่นะหลวงปู่ทวดรายการที่ 6 นะคะ150 บาทนะ นี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ หลวงปู่ทวดพุทธยันตีนะ วัดเมืองยะลานะคะ รายการที่ 6 นะคะ150 บาทนะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 จะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ150 บาท นี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ ปาบห่อนะพี่นะ รายการที่ 7 นะคะ150 บาท ต่อไปรายการที่ 8 รายการที่ 8 จะเป็น พระแก้วมรกตนะคะ รายการที่ 8 นะคะ 150 บาทค่ะ นี่นะ รายการที่8นะคะ150 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ รายการที่9เป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะคะ พี่รายการที่9นะคะ เหรียญเจ้าคุณนอนะ150 บาทนะคะ นี่นะคะ ปี13นะคะพี่นะ รายการที่9นะคะ150 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่10รายการที่10จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะพี่นะ นี่นะคะ นี่นะคะ รายการที่10นะคะ150 บาท นี่นะคะ รายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11รายการที่11จะเป็น พระอาจารย์นำนะคะ รายการที่11นะ พระอาจารย์นำนะคะ150 บาทนะ นี่นะคะ รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะ หรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ รายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12เป็นเหรียญรัชกาลที่9นะคะพี่นะ รายการที่12นะ นี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ150 บาทนะคะ นี่นะ รายการที่12ต่อไปรายการที่13จะเป็นเหรียญรัชกาลที่9อีก1เหรียญนะคะ นี่นะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะ รายการที่13นะคะ150 บาท ต่อไปรายการที่14นะคะ รายการที่14จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะนะ นี่นะคะ ด้านหลังนะ150 บาท นี่นะคะ รายการที่14นะคะ150 บาท ต่อไปรายการที่15นะคะ รายการที่15จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดรายการที่15นะคะ150 บาทนะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ หรือดูแล้วอุ้ยชอบอะไรอย่างนี้นะ โทรมาหาน้องได้เลยนะคะ นี่นะคะ โทรมาปิดกับน้องได้เลยนะ รายการที่15นะคะ150 บาทนะ ต่อไปรายการที่16นะคะ เป็นเหรียญ สมเด็จพระนเรศวรนะคะพี่นะ ด้านหลังจะเป็น ยุทธหัตถีนะคะพี่นะ นี่นะ ด้านหลังจะเป็นยุทธหัตถีนะคะ นี่รายการที่ 16นะคะ นี่นะ150 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่17นะ รายการที่17จะเป็นหลวงพ่อพิบูลนะคะ รายการที่17นะคะ หลวงพ่อพิบูล150 บาท ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะรอยมือและรอยเท้านะคะ รายการที่17นะคะ150 บาทจ้า ต่อไปรายการที่18รายการที่18จะเป็น เหรียญ จุฬาลงกรณ์นะอีกหนึ่งเหรียญนะคะ ด้านหลังจะเป็นที่ระลึก100 ปีนะคะสมเด็จพระพาดยุโรปนะคะ นี่นะรายการที่18นะคะ150 บาทนะคะนี่ นะ ต่อไปรายการที่19รายการที่19จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ150 บาทนะคะนี่นะ นี่นะพี่นะรายการที่19นะคะ150 บาท ต่อไปรายการที่20จะเป็นหลวงพ่อแพรนะ วัดพิกุลนะคะวัดพิกุลทองท่าช้างสิงห์บุรีนะคะ รายการที่20นะคะ นี่นะ150 บาทนะคะ นี่นะคะรายการที่20นะคะ150 บาทนะ ต่อไปรายการที่21นะคะ รายการที่21จะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะนี่นะ ปี64นะพี่นะ นี่นะคะ มาพร้อมกล่องเลยนะพี่นะ รายการที่21นะคะ150 บาทนะคะ นี่นะรายการที่21นะนี่ ไปพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ150 บาทจ้า ต่อไปรายการที่22เป็น หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะพี่นะนี่นะ นี่ รายการที่22นะคะ นี่นะ พิมพ์ย้อนยุคหลวงพ่อบ้านแหลมนะพี่นะ นี่รายการที่22นะคะ150 บาทนะ มากับกล่องเดิมๆเลยนะพี่นะนี่นะรายการที่22นะ ต่อไปรายการที่23รายการที่23จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ นี่นะรายการที่23นะคะ นี่ ด้านหลังจะเป็นพระพุทธโสธรนะ อันนี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ นี่นะรายการที่23นะคะ150 บาทนะนี่นะ ต่อไปรายการที่24รายการที่24จะเป็นหลวงปู่ชอบนะคะ นี่นะ รายการที่24 150 บาทนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ศรีจันทร์นะคะ150 บาทนะคะ นี่นะ ต่อไปรายการที่25รายการที่25จะเป็นหลวงพ่อจรัญนะคะนี่นะหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะรายการที่25นะ150 บาทนะคะนี่นะ ต่อไปรายการที่26นะคะรายการที่26จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นี่นะเนื้อดินมหามงคลนะคะวัดห้วยมงคลนะพี่นะรายการที่26นะคะเดี๋ยวน้องเอาให้ดูด้านในนะ นี่นะคะ จะเป็นเนื้อหาแบบนี้นะคะ นี่นะคะรายการที่26นะคะ150 บาทนะคะ นี่มาพร้อมกล่องเลยนะพี่นะกล่องเก่าเดิมๆเขาเลยนะ รายการที่26นะพี่นะ150 บาทนะคะเป็นพระเนื้อดินนะพี่นะรายการที่26 150 บาทต่อไปรายการที่27นะคะ รายการที่27จะเป็นพระไพรีพินาศนะคะ นี่นะ80 พรรษาพระ สมเด็จพระสังฆราชนะคะพี่นะรายการที่27นะคะ150 บาทนะ นี่นะคะ รายการที่27รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะแต่ถ้าดูแล้วชอบถูกใจโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะ150 บาทนะคะ2องค์200 บาทจัดส่งฟรีมีปลายทางนะพี่นะรายการที่27นะคะ150 บาทนะ ต่อไปรายการที่28รายการที่28จะเป็นเตาหลวงปู่หลิวนะพี่นะ นี่ วัดไร่แตงทองนะคะ มากับกล่องแบบนี้เลยนะ2560นะพี่นะ ลองให้ดูด้านในนะคะ นี่นะคะ รายการที่28นะคะ ลงยาสวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะ เต่าหลวงปู่หลิวนะคะ สวยนะพี่นะ องค์กำลังน่าใช้เลยนะคะ รายการที่28นะคะ150 บาทนะ ไปพร้อมกล่องเลยนะคะพี่นะ นี่นะ รายการที่28นะคะ ต่อไปรายการที่29เป็นขุนแผนนะคะ ขุนแผนรายการที่29นะ150 บาทนะคะ ด้านหลังจะแบบว่าตอกระฆังคอระฆังนะพี่นะ น้องไม่ทราบที่นะพี่นะว่าเป็นของที่ไหนนะ ขุนแผนนะคะ รายการที่29นะคะ150 บาทนะ ต่อไปรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ พี่นะ รายการที่30เป็นหลวงพ่อคูณนะพี่นะ วัดบ้านไร่นะคะ150 บาทนะคะ นี่นะคะ รายการที่30นะพี่นะ150 บาทนะคะลงยาสีแดงนะ ลงยาสวยๆเลยนะคะ พี่นะ รายการที่30นะคะ หลวงพ่อคูณนะ150 บาทนะคะ นี่นะ ปิดคู่200 บาทนะคะ จะส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่นะ สนใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนนะคะสามารถโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะ นี่นะคะ หรือจะแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ